ป้ายต่อไปคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของภัยแล้งคือประเทศไทยเราเนี่ยจะประสบปัญหาภัยแล้งก็แล้งดินแตกระแหงน้ำท่วมก็ท่วมเป็นเดือนเลยนะคะล่าสุดนะคะมีโครงการที่น่าสนใจค่ะในพื้นที่ตำบลแก้มอ้นอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีค่ะ เป็นจังหวัดหนึ่งที่ประสบปัญหาภัยแล้งก็แล้งน้ำท่วมก็ท่วมนานนะคะเขาเลยมีแนวคิดจัดตั้งโครงการธนาคารน้ำใต้ดินค่ะเพื่อลดปัญหานี้ถือว่าเป็นจอมบึงโมเดลธนาคารน้ำใต้ดินแห่งแรกของจังหวัดราชบุรีกันเลยทีเดียวนะคะไปดูโครงการนี้ค่ะติดตามจากรายงาน
ปริมาณในแม่น้ำลำภาชีตำบลแก้มอ้นอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีที่เกือบจะแห้งขอดต่างจากช่วงฤดูฝนที่จะเกิดน้ำป่าไหลหลากจนเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้านและเป็นปัญหาที่หน่วยงานภาครัฐต้องสูญเสียงบประมาณในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของทุกปีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน นายพลกิจพวงวลัยศิลป์นายอำเภอจอมบึงจึงมีแนวคิดที่จะแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนโดยการนำนวัตกรรมเติมน้ำใต้ดินเพิ่มระดับน้ำบาดาลน้ำตื้นสร้างความชุ่มชื้นให้กับผิวดินและต้นไม้ ปัจจุบันชาวบ้านในพื้นที่อำเภอจอมบึงเริ่มนำไปใช้จนกลายมาเป็นจอมบึงโมเดลและเป็นธนาคารน้ำใต้ดินแห่งแรกในจังหวัดราชบุรี ซึ่งธนาคารน้ำใต้ดินระบบแบบปิด เป็นนวัตกรรมกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งและใช้สำหรับระบายน้ำในช่วงฤดูน้ำหลาก
ความลำบากของอำเภอจอมบึงก็คือ ประสบกับภัยแล้ง และในขณะเดียวกันเราก็ประสบกับอุทกภัย ภัยแล้งกับอุทกภัยเนี่ยมันคู่กัน พื้นที่ที่เป็นปรากฏอุทกภัยกับภัยแล้งซ้ำซากเนี่ย มันจะเจอปัญหาเกี่ยวกับ น้ำเกินแล้วก็น้ำขาด เมื่อน้ำไปแล้ว เวลาอยากจะใช้น้ำ เราก็ไม่มีน้ำใช้ เพราะว่าน้ำไปหมดเราไม่ได้เก็บ ก็คือเมื่อน้ำเกินเราก็เก็บ ไว้ที่อยู่ใต้ดินโดยหลุมธนาคารน้ำใต้ดิน ซึ่งเมื่อได้รับการให้ความรู้แล้วทุกคนเริ่มพอจะเห็นภาพและเข้าใจว่า ธนาคารมันก็คือที่ฝากเงินนะ แต่นี้เราไม่ได้ฝากเงินเราฝากน้ำ
ทีหน้าวัดก็เป็นเดือนนะ
วินัยใจตรงผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 บ้านแก้มอ้นเล่าว่า
ครับ เป็นเดือนนะฟ้ามันจะแห้งไงเราก็เห็นนะจะไล่
จากเดิมพื้นที่บริเวณด้านข้างวัดแก้มอ้นจะมีท่อระบายน้ำเสียจากครัวเรือนโดยน้ำเสียจะไหลเอ่อเข้าไปรวมกันบริเวณลานวัดทำให้สกปรกและมีกลิ่นเหม็นตนเองจึงได้ร่วมมือกับชาวบ้านช่วยกันขุดบ่อขนาดกว้าง2 เมตรลึก 2.5 เมตร และใช้วัสดุเหลือใช้ทั้งอย่างรถยนต์เก่าขวดน้ำและก้อนหินใส่ลงไปในบ่อจำนวน3บ่อปิดปากบ่อด้วยตะข่ายเขียว ก่อนนำหินก่อสร้างขนาด 3/4 นิ้วมาโรยปิดปากบ่อกันตะกอนเศษหินลงไปอุดตันในบ่อ การเฝ้าสังเกตน้ำที่ไหลลงในบ่อธนาคารน้ำใต้ดินแบบปิด สามารถดึงน้ำลงสู่ใต้ดินได้เร็วกว่าเมื่อก่อน และยังช่วยลดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายจากการมีน้ำท่วมขังในชุมชนอีกทางเลือกหนึ่ง
ตรงนี้ท่านฝนตกปุ๊บไม่ต้องรอเวลาเลยจะล้นไปเดี๋ยวนั้นเลยครับไม่เกิน1 ชั่วโมงจะไล่นองไปหน้าวัดเนี่ยครับ แต่เมื่อครั้งที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกน้ำแทบจะไม่มีไหลไปหน้าวัดเลยนะครับคือธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยต้องการระบายน้ำที่ท่วมขังให้มันลงไปสู่พื้นดินแล้วก็ทำให้ความชุ่มชื้นเนี้ยชาวบ้านเคยเห็นแต่ยังไม่มีโอกาสขยายต่อนี่ก็คิดว่าตอนนี้ก็พูดคุยในที่ประชุมแล้วนะครับก็มีหลายๆบ้านที่มีปัญหาอย่างเงี้ยก็จะบอกเดี๋ยวเราก็จะนัดกันเหมือนเอาแรงกันนะครับว่า เราจะทำแบบนี้ ทุกพื้นที่ที่มีปัญหาน้ำท่วมขังไม่ว่าจะเป็นบ่อน้ำคำหรือว่าจะเป็นน้ำในพื้นที่ที่ว่าไหลลงมารวมอะไรประมาณนี้ครับ
การทดลองทำธนาคารน้ำใต้ดินระบบแบบปิดจำนวน1บ่อที่มีต้นทุนจากวัสดุเหลือใช้ในชุมชนเช่นก้อนหินโอ่งแตกคอนกรีตเก่าและขวดแก้วขวดน้ำพลาสติกที่ใช้แล้วและใช้แรงงานจิตอาสาในชุมชนออกแรงขุดส่งผลให้จากน้ำที่เคยท่วมขังผืนดินที่เคยแห้งแล้งกลับมามีความชุ่มชื้นควบคุมทั่วบริเวณพื้นที่
ช่วงนี้มันฝนเพิ่งเริ่มตกนะครับแต่ใช้เวลาที่ตกที่แรงนี่ก็ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งเนี่ย ก็น้ำก็เยอะอยู่ประมาณช่วงหน้าบ้านนี่ก็เรา สัก30 เซนอย่างเงี้ยครับก็ใช้เวลาเมื่อประมาณ 3-4 ชั่วโมง ก็ยุบหายไปแล้วครับพอผมเห็น การ หมุนเวียนการถ่ายเทของน้ำเนี่ยได้ว่องไวเงี้ย ผมว่าจะต้องทำเพิ่มแน่นอนนะ
หลังจากการดำเนินการธนาคารน้ำใต้ดินมาได้ประมาณ1เดือน ปัจจุบันทั้ง6ตำบล 90 หมู่บ้านในอำเภอจอมบึงมีธนาคารน้ำใต้ดินรวมทั้งหมดแล้วกว่า 100 บ่อ โดยพบว่าพื้นที่โดยรอบธนาคารน้ำใต้ดินบางจุดในตำบลแก้มอ้นเริ่มมีความชุ่มชื้นต้นไม้สามารถเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีแม้ว่าสภาพอากาศตอนนี้มีความร้อนสูงก็ตาม
ใต้ดินก็คือเราเก็บเข้าลงดินน้ำไปไหนไม่ได้เราอัดลงดินทั้งหมด ฉะนั้น เราก็จะได้ฝากอะไรก็จะได้อย่างนั้นเราฝากเงินเราก็ได้เงิน ฝากน้ำเราก็ได้น้ำแถมฝากเงินเราได้ดอกเบี้ยฝากน้ำเราก็ได้ดอกเบี้ยก็คือความชุ่มชื้นแล้วก็การลดความเสียหายจาก ความรุนแรงจากอุทกภัยต่างๆในขณะเดียวกันหน้าแล้งน้ำที่เราเก็บไว้ยังอยู่กับเรา ระบบนี้ก็จะเป็นระบบที่เมื่อน้ำลงไปเนี่ยอากาศที่อยู่ข้างใต้ดินจะถูกดันขึ้นมามีการแทนที่ซึ่งกันและกัน เกิดการทำงานเป็นธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิด ซึ่งผลก็คือน้ำจะไหลลงได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นและกระจายไปสู่ชั้นใต้ดินได้เร็วขึ้น
โดยในพื้นที่ของอำเภอจอมบึงที่ยังไม่มีระบบธนาคารน้ำใต้ดินถูกตั้งเป้าไว้ว่าภายในปี 2564 จะขยายผลเพิ่มปริมาณบ่อน้ำใต้ดินในทุกหมู่บ้านของอำเภอจอมบึงให้ได้มากกว่า 1,000 บ่อ คาดว่าในอีก 2-3 ปีข้างหน้าน้ำที่ถูกสะสมอยู่ในชั้นใต้ดินจะช่วยทำให้พื้นที่อำเภอจอมบึงกลายเป็นแหล่งผลิตพืชผลทางการเกษตรสำคัญอีกพื้นที่หนึ่งของประเทศ จากการจัดระบบธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดในชุมชนสร้างความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืน ทีมข่าวไทย PBS รายงาน
เป็นโครงการดีๆนะคะธนาคารน้ำใต้ดินค่ะเป็นจอมบึงโมเดลนะคะที่จังหวัดราชบุรีคือชาวบ้านเขาบอกว่ามันได้ผลจริงๆคือพอขุดเป็นบ่อธนาคารน้ำแล้วเนี่ยน้ำมันซึมเร็วลดการท่วมขังนะคะของน้ำท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนนะคะคือน่าจะมีธนาคารแบบนี้นะในหลายๆพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะคะก็ลองไปศึกษาต้นแบบกันได้ที่จอมบึงโมเดลนะ